สวัสดี EP สอง Let's go สปปลาวกันค่ะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่นั่งรถไฟไปสปปลาวนะคะ ด้วยรถไฟไทยนะคะ จะขึ้นรถไฟจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ แล้วไปลงที่สถานีเวียงจันทน์คำสวาทนะคะ ไปกันเลย แล้วเราก็เดินมานั่งรอเพื่อจะขึ้นรถไฟนะคะ ที่โซน B นะคะ ก็เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกนะคะ ก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ไม่นิดหน่อยแหละ ตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะ แล้วก็จะนั่งรอให้เจ้าหน้าที่เรียกไปตรวจตั๋วนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางแล้วนะคะ เราก็เก็บสัมภาระของเราให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเดินไปตรวจตั๋วนะคะ ในการจองตั๋วครั้งนี้นะคะ เก๋จองผ่านออนไลน์นะคะ ผ่านแอป D-Ticket นะคะ ทุกคนค่ะเป็นแอปของทางรถไฟนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเก๋จะขึ้นให้ดูนะคะว่าเป็นแอปอันไหนนะคะ แล้วจองยังไงนะคะ จองง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เก๋จองประมาณล่วงหน้าประมาณ สาม เดือนได้นะคะ เราก็ต้องยืนรอและต่อแถวตรวจตั๋วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ และหน้าตาตั๋วของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะยืนรอต่อแถวต่อไปนะคะ เพื่อเอา คิว อาร์ code นะคะ ที่อยู่ในตั๋วรถไฟนะคะ ที่อยู่ในแอปนะคะ เพื่อไปสแกนผ่านช่องนะคะ ช่องผ่านช่องข้างหน้านะคะ เมื่อเรายืนรอสักพักใช่ไหมคะ ก็จะถึงคิวเราแล้วนะคะ เราต้องดูเส้นด้วยนะคะว่าเขาให้เรายืนตรงไหนนะคะ ห้ามเลยเส้นตรงไหนนะคะ เราก็ต้องเตรียม คิว อาร์ code ของเราให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่นำไปสแกนตรงช่องที่พนักงานเอามือปิดไว้นะคะ เพื่อที่ประตูด้านหน้าจะได้เปิดออกแล้วเราก็เดินผ่านไปนะคะ ทุกคนคะเราเดินไปเลยค่ะ แล้วก็มองดูนะคะว่าชานชาลาของเราอยู่ที่ชานชาลาไหน ส่วนของเก๋อยู่ที่หนึ่งสองนะคะ เราก็ขึ้นลิฟต์กันไปเลยอยู่ใกล้ๆเองนะคะ เพราะว่าอันนี้เก๋จองเป็นตั๋วตู้นอนชั้นบนนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นตั๋วให้ดูนะคะพอขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ <laughs> เราก็จะตื่นเต้นนิดๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งเคยมาแบบครั้งแรกจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่บอกตลอดทางเลยว่าเราอยู่ตู้ไหนเราไปตรงไหนนะคะ เราต้องเดินไปทางไหนนะคะ ทุกคนค่ะ เขาจะบอกแบบนี้เลยสำหรับเก๋นะคะ เก๋เป็นตู้นอนปรับอากาศชั้นสองนะคะ ทุกคนเดินไปแล้วเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ เขาจะมีป้ายเหลืองๆที่ตั้งอยู่นะคะ ตั้งตั้งอยู่ตรงประตูทางเข้าตู้นะคะ ทุกคนค่ะ เราไปกันต่อเลยนะคะ และเราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเห็นป้ายไหมคะ เลขสองนี่แหละค่ะ เป็นป้ายเป็นตู้ของเรานะคะ เราก็จะเดินเข้าไปในตู้เลยนะคะ แต่ขณะที่เดินนะคะ เราต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าช่องมันมันจะสูงประมาณสูงนิดนึงอะค่ะ เวลาก้าวขานะคะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ เราไปดูในตู้รถไฟเลยนะคะ ว่าเป็นหน้าตายังไงนะคะ นี่เข้ามาหน้าตาตู้นอนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นตู้เป็นเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องอะค่ะ หันหน้าเข้าหากันนะคะ จะช่องหนึ่งจะนอนสี่คนนะคะ ทุกคนค่ะ จะมีเตียงบนเตียงล่างแล้วเป็นคู่กันอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เจอคุณป้าคุณป้าน่ารักมากเลย คุณป้าอนุญาตให้ถ่ายได้นะคะ นี่เก๋ก็จะนอนเตียงบนนะคะ เตียงที่ยี่สิบห้านะคะ เราก็ต้องดูตามตามเออตามตามที่เราจองมานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะว่าเราจะดูกันยังไงนะคะ ทุกคนคะ และเราก็ไม่รอช้าเราก็ปีนขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาจะได้มีที่เดินเข้ามานะคะ ในขณะที่เก๋ขึ้นมาแล้วนะคะ เขาได้ปูที่นอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นมานะคะ เราก็เนี่ยเขาก็จะมีโคมไฟบนหัวเตียงนะคะ มีนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะแบบตื่นเต้นนิดหน่อยเนี่ย <laughs> นั่งตื่นเต้นว่ามีอะไรบ้างวะ แล้วก็จะนั่งสำรวจไปนะคะ เนี่ย ตรงนั้นมันก็จะมีปลั๊กไฟมีบันไดที่เราขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ เวลาขึ้นบันไดเราก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าบันไดมันจะเล็กนิดเดียวแต่ว่าแข็งแรงนะคะ เวลานอนเขาเขาเขาก็จะมีที่กั้นอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตกนะคะ ทุกคนเนี่ยที่กั้นเขาแข็งแรงดีค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะตกนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลงไปสำรวจห้องน้ำกันไหม <laughs> เราจะไปสำรวจห้องน้ำกันนะคะ เพราะความมึนเราเราอยู่เฉยๆไม่เป็น เราตื่นเต้น เพราะว่าเรานั่งรถไฟนอนครั้งแรก ไม่แค่รถไฟนอนหรอกค่ะ เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ทุกคน เนี่ย เราก็จะไปสำรวจห้องน้ำกันนะคะ ทุกคน เก๋อยากจะบอกว่า เก๋ไปห้องน้ำผิดผิดโซนนะทุกคน เก๋ไปห้องน้ำห้องน้ำของไอ้ตู้ปรับอากาศ นั่งชั้นสองอะค่ะ <laughs> ทุกคนทุกคนดูแต่หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันนะคะ แบบเนี่ยทางไปมันจะเป็นทางเชื่อมใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบเดินให้ระมัดระวังด้วยนะคะเขาก็จะมีอ่างล้างหน้ามีกระจกให้นะคะ ทุกคนนี่ข้างนอกนะคะ จะแยกนะคะ ระหว่างห้องน้ำกับอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ ทุกคนค่ะนี่ในภายในห้องน้ำก็จะแบบนี้สะอาดสะอ้านมากนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด ตลอดเวลาที่มีคนคนเข้าห้องน้ำนะคะ เขาก็จะผลัดมามาทำความสะอาดตลอดเลยนะคะ เนี่ยก็จะสำรวจว่า เออ มันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ <laughs> คือตื่นเต้นอะทุกคน อืม เดี๋ยวขอทำธุระส่วนตัวก่อนนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ทุกคนแบบมันสะอาดมากแต่ว่าเวลายืนเราต้องระมัดระวังทำธุระส่วนตัวแป๊บนึง เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่เราเราก็เปิดกลอนประตูออกไปนะคะ <laughs> พอออกไปเสร็จนะคะทุกคนจะบอกว่า ไปเจอเจ้าหน้าที่ที่แบบที่หล่อมากเนี่ย ทุกคนเรามาผิดโซนอะถ้าโซนเป็นโซนของไอ้ตู้นอนอะมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งทุกคน โหอันนี้เราก็ไม่รู้เนอะเราก็มาโซนอะทุกคนเห็นไหม มันเป็นโซนแบบปรับอากาศนั่งชั้นสองอะทุกคน <laughs> ตลกตัวเองมากเลยพอแบบมาดูคลิปแล้วก็มาพากย์เสียงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนหน้าตาห้องน้ำมันก็จะเหมือนเหมือนกัน แล้วเราก็จะกลับไปเตียงเราเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแบบทุกคนจะบอกว่าเจ้าหน้าที่หล่อมากดูน่ารักน่าเอ็นดูจิ้มลิ้มสุดๆเลย เราก็จะกลับมาที่เตียงนอนของเรานะคะ พร้อมที่จะพักผ่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราไปล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะ พร้อมที่จะพักผ่อนแล้วนะคะ เขาก็จะมี หมอนมีผ้าห่ม แต่ว่าจะบอกว่าทุกคนอากาศเย็นมากแล้วก็มันหนาวมากจริงๆ ขอตัวนอนก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคนอยู่ตรงไหนไม่รู้รู้อีกทีคือรถไฟจอดแล้ว <laughs> เพราะว่าช่วงประมาณตีสี่นะคะ เก๋ได้ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็แต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็เก็บที่นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ลงมาอยู่ที่นั่งอยู่ที่เบาะชั้นล่างนะคะ ทุกคนแล้วก็ชมวิวกันต่อไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงตรงสถานีรถไฟตรงหนองคายนะคะ แล้วก็นั่งชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ พอนั่งมาสักพักนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมาบอกว่าใกล้ถึงสถานีหนองคายแล้วนะคะ ให้เราเตรียมพาสปอร์ตนะคะ เพื่อลงไปตรวจนะคะที่ด่านหนองคายนะคะเขาก็จะมีที่ตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ปั๊มพาสปอร์ตผ่านแดนให้เรานะคะ ทุกคนเนี่ยเราเตรียมพาสปอร์ตแล้วก็จะลงไปตรวจนะคะ ไปกันเลยเนี่ยป้าป้าลุงลุงแบบเข้ามากันเป็นกรุ๊ปแบบน่ารักมากทุกคนแบบเป็นกันเองมากเหมือนแบบเหมือนเราไปกับญาติอะเหมือนเหมือนเราไม่ได้ไปคนเดียวอะทุกคนแบบทุกคนน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยชวนเราคุยตลอดการเดินทางเลยทุกคน นี่เราก็จะเดินไปนะคะทุกคนอันนี้ก็อยู่บนรถไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวเกดก็จะถ่ายบางส่วนให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็จะเดินจากตู้นี่ค่ะเตรียมพาสปอร์ตนะคะ เพื่อไปปั๊มนะคะ ปั๊มผ่านแดนนะคะ เนี่ยพอมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาจะให้เราถ่ายแค่ตรงนี้นะคะ แล้วผ่านจากตรงนี้ไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะคะ เราต้องเก็บกล้องแล้วก็เก็บโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้เราถ่ายนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ พอเราตรวจตั๋วผ่านแดนเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเดินกลับมาขึ้นรถไฟคันเดิมนะคะ เพราะว่ารถไฟเขาจะมาจอดรอเราอยู่ที่ จะข้ามแดนมาจอดรอเราอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของของประเทศลาวแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้คือเราเราถึงประเทศลาวแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ไปถึงสถานีเวียงจันทน์คำสวาทนะคะ เราต้องนั่งรถไฟต่อไปอีกค่ะ ไปขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ ตู้สองของเราก็จะอยู่ ไกลนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะแบบเป็นตู้แรกอะเนาะ ต้องเดินไกลนิดนึงนะคะ ต้องดูตู้ด้วยนะคะ ระวังขึ้นผิดตู้นะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
แล้วเราก็เดินมาถึงตู้ของเราแล้วนะคะ เราต้องเดินขึ้นแบบระวังระวังนะคะ เพราะว่ามันจะสูงมากเลยนะคะ ระหว่างรางรถไฟกับกับรถไฟอะค่ะ มันจะสูงนะคะ เราต้องก้าวให้ระวังระวังแล้วก็ขึ้นมานั่งรอนะคะทึมแล้วก็ได้นั่งมาผ่านแม่น้ำโขงมาแล้วนะคะ พอผ่านแม่น้ำโขงใช่ไหม แทมเป็นจะถึงสถานีแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ประเทศลาวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็ดูวิวนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นด่าน ด่านประเทศลาวนะคะ ด่านที่แบบ น่าจะเป็นด่านเขาตรวจรถสินค้าอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าที่ถ่ายมาก็เออได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะนั่งต่อไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ถึงสถานีเวียงจันทน์คำสวาทแล้วนะคะ เราก็จะมีไกด์มารอรับนะคะ แล้วที่เราติดต่อไว้ นี่เราก็จะเดินทางต่อกันเลยนะคะ ไปที่เมืองเฟืองเพื่อที่จะพักผ่อนเพราะว่าเราเดินทางมาทั้งคืนแล้ว และระยะเวลาที่เราเดินทางไปเมืองเฟืองอะทุกคนตอนแรกเก๋ก็นึกว่ามันจะใกล้ๆใช่ไหม มันไม่ใกล้เลยทุกคนแบบไกลอยู่นะ จากจากเวียงจันทน์ไปเมืองเฟืองน่ะ ก็ไกลอยู่นะทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็ดูวิวข้างทางไปนะคะ เดี๋ยวตรงไหนมันแบบแปลกตา เดี๋ยวเก๋ก็จะบอกไปเรื่อยๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ เออ ลืมบอกไปนะคะ เดี๋ยวข้อมูลไกด์นะคะ เดี๋ยวเก๋จะขึ้นไว้ให้นะคะ แต่ที่ถนนที่เรามานี่เขามันจะเป็นทางด่วนของลาวนะคะ ทุกคนทางด่วนที่มี ที่มีแต่ภูเขานะคะ ทุกคนมองด้วยตาทุกคนแบบ คือสวยมากเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเหมือนสังเกตว่าข้างหน้านะคะ จะเป็นอุโมงค์อุโมงค์ทางด่วนนะคะ เราก็จะผ่านอุโมงค์ไปนะคะ ทุกคนไปกันเลย ทุกคนเห็นอุโมงค์ข้างหน้าไหมคะ เป็นอุโมงค์ที่ยาวมากเลยนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยค่ะว้าว เราก็ออกจากอุโมงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนดูวิวข้างหน้าสวยมาก ถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะทุกคนแบบมันเฮใจสุดๆเลย แล้วในขณะนี้เราก็เข้ามาตามหุบเขาแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะเดินทางไปที่พักของเรานะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนค่ะในระหว่างการเดินทางไปที่พักนะคะ ทุกคนเราก็จะเห็นวิวภูเขาเต็มไปหมดเลย ทุกคนถ้าแบบว่าเก๋พลาดอย่างหนึ่งเก๋น่าจะมาช่วงหน้าฝนต้นหนาวนะคะอันนี้เก๋มาช่วงกลางธันวานะคะ ทุกคนมันก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่เขียวขจีสักเท่าไหร่แต่ว่าก็สวยเหมือนเดิมนะคะ เอ๊ะควรลงคลิปซ้ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าซ้ำก็ขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> เบลอไปหน่อย <laughs> บ้าบอที่สุดเลย ทุกคนไปชมวิวบรรยากาศกันต่อเลยค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สายทานวิวนะคะ ทุกคนวิวก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีแพข้างล่างแต่ว่าเก๋แบบพักที่แพด้านบนนะคะนี่นะคะ พักที่ห้องเบอร์นี้นะคะ ทุกคนไปดูวิวกันค่ะ วิวด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เลย น้ำใสๆน้ำไหลเชี่ยวมากคือทุกคนจะบอกว่าโอ้โหมันเป็นสถานที่ที่แบบ ควรแก่การพักผ่อนสุดๆและพีคที่สุดคือวันที่เก๋เข้าพักอะทุกคนมีแค่ห้องเก๋ห้องเดียว คือเงียบสุดๆเป็นการพักผ่อนที่แบบที่ได้พักผ่อนสุดๆอะทุกคนไม่มีห้องอื่นเข้าพักเลยมีแค่ห้องเก๋ห้องเดียวทุกคนมันเป็นอะไรที่จะบอกว่าเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ก็ วี ไอ พี สุดๆเลยทุกคนในนี้ก็นั่งเอาขาแช่น้ำไป ฟังเสียงเพลงไป ฟังเสียงน้ำไปนะทุกคน ทุกคนแบบการได้ใช้ชีวิตแบบนี้อ่ะมันโคตรฮิตใจสุดๆเลยทุกคนมันเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนเลยนะที่แบบได้มาในสถานที่แบบนี้แล้วก็ได้พักผ่อนกับธรรมชาติได้อยู่ในที่เงียบๆที่ไม่มีใครแล้ววันนั้นมันก็ไม่มีใครจริงๆอ่ะทุกคนวันวันที่เก๋เข้าพักอ่ะคือไม่มีใครเข้าพักเลยอ่ะมีแค่ห้องเก๋ห้องเดียวอ่ะกับอยู่กับพนักงานกับน้องๆสาวๆสวยๆอ่ะเขาก็ดูแลดีมากไม่ว่าเราอยากได้อะไรอยากกินอะไรเขาก็หาให้เราตลอดเลยทุกคนเขาบริการดีมากเป็นสถานที่ที่แบบเหมาะแก่การพักผ่อนนะทุกคนจะไม่เสียงดังทั้งคืนไม่มีเลยนะทุกคนหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเก๋ไปพักคนเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า วันนี้คือการแบบได้พักผ่อนสุดๆ ได้อยู่กับตัวเอง ได้คุยกับตัวเอง ได้สัมผัสธรรมชาติแบบ เต็มปอดเลยทุกคนสมกับที่แบบว่า เราเดินทางด้วยรถไฟประมาณ สิบสอง ชั่วโมง นั่งรถออกจากเวียงจันทน์มาที่ สายทานวิว มาที่ที่พักอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง มันเป็นการที่แบบ แล้วเรามาเห็นบรรยากาศแบบนี้อะทุกคนมันเป็น มันเป็นการคุ้มค่ามากเลยนะทุกคน คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายด้วย คุ้มค่ากับที่เราเดินทางไกลมาเพื่อมาเจอสิ่งนี้อะ เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆเลยทุกคนไปดูวิวกันต่อเลยนะคะ เก๋ก็จะนั่งไปแบบนี้เรื่อยๆ จะฟังเพลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะนั่งเอาค่ะ แช่น้ำไปแบบนี้แบบให้ใจสุดๆ ก็จะมีเพลงให้ฟังคอเบาๆ จะมีแบบ มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะเปิดเสียงร้องเพลงให้เป็น เป็นบางส่วนเนาะ เสียงเขาร้องเพลงแบบ เจ้าหน้าที่ใน ในสายทานรีสอร์ท เออ จะพูดเป็นรีสอร์ทก็ได้ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นรีสอร์ทเป็นแพนั่นแหละ เพราะว่าข้างล่างที่เก๋นั่งอ่ะ มันจะเป็นแพ แต่ว่าข้างบนที่เก๋พักอ่ะ มันจะเป็นห้องนะคะ ห้องจะเป็นห้องน้ำในตัว มันจะสะดวก เหมาะสะดวกที่แบบกับแบบว่าเราไปคนเดียวอ่ะ เราก็เวลาเข้าห้องน้ำห้องท่าเราไม่ต้องออกจากห้องก็ได้ประมาณนี้ เราก็ ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเลยแบบ แบบมาใช้ชีวิตจริงๆเลยทุกคนแบบ <laughs> การมาครั้งนี้เป็นการมาใช้ชีวิตแล้วก็มาพักผ่อนสุดๆทุกคนแบบแกอยากนอนอยู่แบบนี้ทั้งวันเลย อยากนอนแบบ อยากนอนอยู่ตรงนี้แบบมัน มันบรรยากาศมันโอเคมันได้เราไม่จำเป็นต้องแบบว่า เฮ้ยเราต้องมีฟงมีแฟนนะเราต้องไปนู่นนี่นั่นทุกคน พอเราไปถึงจุดนั้นน่ะทุกคนจุดที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติได้อยู่อ่ะทุกคน เราไม่เราไม่ต้องคิดถึงอะไรเลย เราไม่ต้องคิดว่าเราต้องมีคนนู้นคนนั้นคนนี้ เราสามารถอยู่คนเดียวได้กับบรรยากาศแบบนี้ อยู่ได้ทั้งวัน อยู่ได้ทั้งคืน อยู่ได้แบบ มันให้ใจสุดๆ ถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปอีกนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ทุกคนดูวิวใต้น้ำ น้ำใสมากแล้วมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใต้น้ำเลย ทุกคนเห็นปลาตัวเล็กๆแบบ ปลาเยอะมาก ทุกคนดูวิวโคตรสวยอะ พูดคำว่าสวย สวย สวยได้เปลืองมากทุกคน ดูแล้วเราก็ขึ้นมาที่ห้องพักนะคะ แล้วทุกคนดู มีจะมีเรือวิ่งผ่านด้วยทุกคนแบบมันแบบโคตรบรรยากาศโคตรได้อะทุกคนดูแบบ มันสุดยอดอะทุกคนจะเป็นเรือนี้จะเป็นเรือนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ ที่แบบที่เขา เขาเหมา เหมาลำแล้วก็ขับผ่านชมบรรยากาศสองข้างทางของแม่น้ำมาทุกคน เดี๋ยวไปครั้งหน้านะทุกคนถ้ามีโอกาสเก๋ก็อยาก แบบไปนั่งเรือแล้วก็ชมบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เอาบรรยากาศแบบแบบเนี้ยบรรยากาศของของแม่น้ำสองข้างทางของแม่น้ำเนี่ยมาฝากทุกคนด้วยมาให้ทุกคนดูด้วยทุกคนแบบบรรยากาศมันโคตรดีอ่ะมันโคตรได้อ่ะทุกคนแบบ เฮ้ยคือแบบ ทุกคนเราไม่อยากแบบว่าไม่อยากกลับจริงๆแบบมันเงียบสงบมันแบบมันได้พักผ่อนจริงๆอ่ะที่ไปที่ไปในครั้งเนี้ย เหมือนแบบเป็นการไปพักผ่อนเป็นการได้แบบ การได้ไปอยู่กับตัวเองเออได้อยู่กับตัวเองสุดๆเลยแหละ มันเป็นอะไรที่แบบ เฮใจสุดๆเป็นอะไรที่ หลายๆคนอยากทำแต่ไม่ได้ทำ ไปทำกันซะนะทุกคน <laughs> ไปชมกันต่อเลยค่ะ ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ และทางโรงแรมนะคะอุยทางที่พักนะคะเขาก็จะเตรียมชุดใส่บาตรเช้ามาให้นะคะ เราก็จะไปรอใส่บาตรตรงที่แพที่เก๋นั่งเมื่อวานนะคะ ทุกคนเราก็จะลงไปนั่งรอเพื่อใส่บาตรนะคะ พอเราใส่บาตรเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นมาเตรียมข้าวของนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไป ไปวังเวียงนะคะทุกคนติดตามใน อี พี ที่สามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ